เรากลับไปช่วยเพื่อนดีกว่า
Okay.
เออโดนไปหยานขออีกขออีกเจอผมควรไปเด้ อย่ามาดูถูก Liliana นะ ขอทั่วไปนะ สวยฉีฉีรู้ใจอ่ะโอ้โหอย่างชอบเลย นานทีจะเจอฉีรู้ใจแบบนี้ บางทีแม่งผลักไปคนละทิศคนละทาง ช้าก่อนเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมในตัวคลิปวิดีโอกันนั้น ในวันนี้เราจะมาแนะนำร้านเติมเกมคูปอง ROV ดีๆ ร้านเจน้ำการค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทาง Top Up Center เปิดบริการมามากกว่า 5 ปี พร้อมระบบเติมคูปองผ่าน Open ID และหลากหลายราคาให้เลือก โอนได้ทั้ง True Money Wallet และบัญชีธนาคาร หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ description ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็ที่บอกในคลิปก่อนไปแล้วว่าช่วงนี้คนจะเห็นผมเล่น Liliana บ่อยนิดนึงนะครับเนื่องจากผมใกล้จะขึ้นเป็นฟ้าแล้วผมก็จะปั้นไปเรื่อยๆก่อนนะผม
Okay.
และเกมนี้ผมแม่งเจอแบบดับตึงเนี่ยดูมันดูดิดูทีแม่งดิดับแม่งอย่างตึง เวต้าทั้งทีมแล้วแบบลัมเบอร์อ่ะมันเป็นตัวที่มีไว้แก้ทางยอนเว้ยแต่ตอนนี้มันอยู่ทีมตรงข้ามแล้วครับมันเหมือนกับตอนนี้มันมีไว้เพื่อ support ยอนเต็มที่และยอนมันจะเกิดง่ายขึ้นมากเพราะว่ามีคนคอยกันมีคนคอยทุบซีซีจากระยะไกลให้มันรูดได้นะ เกมนี้นี่คือซวยเลยนะถ้า late game เมื่อไหร่นี่คือโอกาสชนะผมให้แบบไม่ถึง 10% อ่ะ เพราะมันมียอนครับง่ายๆเลย มันมียอนและลัมเบอร์ครับผม ถ้า late game โอกาสชนะเราต่ำมาก มาเลยเพื่อนบนเนี่ยมันเยอะมันเยอะล่างยังไม่เกิด fight ผมว่าเรามาบนก่อนก็ได้ ตายไปสิ <laughs> เจอลิงผมเป็นทุบอย่างแรง ติดคลีเลยเหรอวะเพื่อน เนี่ยผมไม่เข้าใจทำไมคนอื่นเล่นลิงไม่ติดคีง่ายว่าผมเล่นไม่ติดคีอย่างยาก หรือว่าดวงผมไม่เฮงซวยของจริงวะเนี่ยหรือว่ารูนผมเอามาผิดปะ มาเพื่อน ได้เวลามังกร มังกือเนี่ยมาเลย เดี๋ยวผมโซนให้ ใครมาก็ตุยไป อ้าว ห้าวแบบนี้ สวยสิครับลูกพี่ แต่ไม่มีคนซ้อนแล้วครับปัดไกลเกินเรากลับไปช่วยเพื่อนดีกว่า
Okay.
เออโดนไปหยานขออีกขออีกเจอผมควรไปเด้ อย่ามาดูถูก Liliana นะตราบใดที่ผมยังมี passive นี้อยู่ตราบใด passive นี้ไม่โดน nerf เนี่ยไม่ว่าคุณจะมีเลือดถึง10,000 20,000เนี่ยคุณก็สามารถตายได้ในพริบตานะบอกก่อน
A few minutes later.
ซี่เดินดุ่มๆมากลางดงตีนแบบนี้คิดว่าจะรอดงั้นเหรอ รอดกับผีแล้วเพื่อน มาฉีเดี๋ยวช่วย ไม่ต้องแล้วครับบนไปกันสองแล้วเราต้องไปช่วยล่างดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวป้อมเลน carry เราแหก โอ้โหแล้วนายงัดขึ้นมาผมก็เลยจะ skill ใส่ยอนไม่โดนไอ้แท้งเฉยเลย <laughs> ไม่น่างัดเลยอ่ะเพื่อน งัดทีเสียเลย โอ้โห โอ้ยถอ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 ยอย่าฝืนอย่าฝืนฝืนไม่ได้จริงๆมันเยอะมันเยอะ ผมทำได้แค่คัดพิกซี่ไว้ให้อ่ะ คงต้องยอมสละป้อมอะครับ ฝืนเอาป้อมต่อมันก็ไม่ได้อะไรจริงๆอ่ะ อย่าตายก่อนผมไปจะได้ไปเพื่อน เอ้ยเอ้ย ไม่ถอยตุยนะไม่ถอยตุยนะ เออตุย <sighs> ยอนแม่งโดนง่ายกับล็อกเป้าจริงๆ <laughs> คือเดซันยอนแม่งโดนทุกนัด ทุกนัดจริงๆครับ เมื่อกี้น่าจะโดนยอนนะผมเพราะเมื่อกี้เห็น passive เด้งบนจอผมอะแสดงว่าตีโดน
Okay.
2ตัว คือควรจะได้ยอนนะตอนเนี้ย เออได้อยู่ เออได้แท้งมันด้วย
Wow.
คุ้มอยู่คุ้มอยู่ คุ้มจริงคุ้มจริงอะไรจริงตรงนี้ แต่ต้องมีคนกันบ้านด้วยนะไม่งั้นไม่คุ้มนะ เออโอ้โหไม่ตายไม่ฟิกโดน ฟิกทันว่ะ ได้เปล่าได้เปล่า ไม่ได้ ถึงผมจะมี passive ก็เถอะแต่มันก็เยอะเกินบางทีก็ฝืน งั้นถอยดีกว่า เฮ้ยถอยไม่ได้ดิเพื่อเราเอามังกรอยู่อะ dark อยู่เออต้องช่วยโซนก่อน ไม่ต้องถอยแล้วครับ โอเคใครถอยตรงนี้แหละ เจ้าเวทหรือดูดก่อนดีวะทีมมันยังไม่ออกทอยกันเลยนะ แต่ผมว่า เจาะเวทก่อนดีกว่า เพราะถ้ามันออกขึ้นมาเราจะซวยครับตอนนี้ยังไม่ออกก็ดีแต่ถ้ามันออกขึ้นมาก็ เสียเวลาเก็บเงินออกของอีกนะผม มันนานอะขี้เกียจรอ ปิดยีน่าไม่ได้นี่เขินเลยนะ ไม่ได้ไม่เป็นไรเพื่อนรีบถอยเลยเอลซูเอลซูนาย carry <laughs> ไม่ต้องรีบวิ่งนิดนึงนะคือถ้าเกิดเป็น carry อ่ะ ไม่รีบวิ่งเดี๋ยวโดนมันโดนปิดได้ง่ายมากเลยนะ carry ผมพูดตรงๆเลยเว้ยต่อให้คุณแบบ แต่ว่าให้ดีคุณอาจจะวางใจเพราะว่าคุณคิดว่ามันอยู่ตั้งไกลแต่แป๊บๆแม่งก็โผล่มาแล้วครับถ้ามันคิดจะมาปิด carry กันจริงมันปิดง่าย เพราะว่า carry มันวิ่งช้าครับผม ค่า status พื้นฐานเรื่องการวิ่งมันจะต่ำกว่าตัวละครทั่วๆไปนะ สวยฉีฉีรู้ใจอ่ะโอ้โหอย่างชอบเลย นานทีจะเจอฉีรู้ใจแบบนี้ บางทีแม่งผลักไปคนละทิศคนละทาง ตายสอง double kill เลยโอเคน่าจะได้จบแล้วแหละครับ เรา double นะส่วนลิงนี่ triple เถื่อนกว่าเราอีก เดี๋ยวช่วยกันตีป้อมเรื่อยๆนะผมตีทุกป้อมอ่ะ เพราะเราไม่แน่ใจว่าจะจบได้ทันทีหรือเปล่าก็พยายามตีไปทุกป้อมเลยครับ จะได้ไม่เสียโอกาสนะ แต่คิดว่าจบได้นะชิลอยู่ bye bye กด warp ก่อนกลับด้วยอ่ะ โอเคก็หากใครดูคลิปนี้จบแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมเกี่ยวกับ challenge ปั้นลิเลียขึ้นเม็ดฟ้าเนี่ยใกล้แล้วครับอีกไม่ไกลครับอีกไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูเลยว่าผมจะต้องมีเม็ดฟ้าประดับ ID เพิ่มอีกสักตัวนะครับผม <laughs> แล้วเดี๋ยวผมค่อยกลับไปเล่นจีนครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ผมนึกว่าผมได้เอมนะเนี่ยลิงได้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ เฮ้ย ย้อนเม็ดส้มโอ้ my god จริงจังเหรอ ย้อนเม็ดส้มโห ยานเม็ดม่วงด้วยนี่ผมชนะตี้เก็บเม็ดมาได้อย่างไรกันครับเนี่ย สุดยอด โอเค <laughs> ลากันของจริงนะครับบ๊ายบาย